เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายโคสิทธิ์ธีรกุล ประธานสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธานเปิดการประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ สมัยสามัญ สมัยที่ 3 ครั้งที่ 2 ประจำปี 2567 เพื่อรับรองรายงานการประชุมสภา ตอบกระทู้ถาม เรื่องการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนภายในเขตเทศบาล เรื่องร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2568 พิจารณาในวาระที่ 2 และวาระที่ 3 ญัตติขอความเห็นชอบ การทำบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือ การบริหารจัดการขยะมูลฝอย เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ณ วัดป่าไม้แดง ตำบลเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ นายพรประสิทธิ์ รัตนวิชัย ปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการโรงเรียนสังกัดเทศบาล พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวาระเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา และเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งอยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างช้านาน โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในครั้งนี้ เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธานมอบรางวัล หอกระจายข่าวดีเด่นประจำปี 2567 ในการประชุมคณะกรรมการและผู้นำชุมชน ประจำเดือนสิงหาคม 2567 ซึ่งหอกระจายข่าวที่ได้รับคัดเลือกได้แก่ รางวัลชนะเลิศ หอกระจายข่าวชุมชนทุ่งศรีเมืองพัฒนา รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 หอกระจายข่าวชุมชนเกษตรสมบูรณ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 หอกระจายข่าวชุมชนทุ่งมน และรางวัลชมเชยจากเทศบาล 6 รางวัล และรางวัลพิเศษอีก 11 รางวัล ซึ่งเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้จัดให้มีการดำเนินงานหอกระจายข่าวชุมชนในเขตเทศบาลจำนวน 45 หอกระจายข่าว เพื่อเป็นการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนในเขตเทศบาลได้รับรู้ รับทราบ ทันต่อเหตุการณ์ โดยมีคณะกรรมการดำเนินงานหอกระจายข่าว ผู้ประกาศข่าวชุมชน และผู้ดำเนินการในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่อประชาชนในชุมชน เมื่อวันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2517 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาล เข้ารับการประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ระดับพื้นที่ ประจำปี 2567 โดยมีคณะอนุกรรมการได้ลงพื้นที่จริงเพื่อติดตามการนำเข้าข้อมูล ระบบการประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนส่งเสริมสังคมที่สงบสุขเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนครอบคลุม4ด้านได้แก่เมืองอยู่ดีคนมีสุขสิ่งแวดล้อมยั่งยืนและเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ในการบริหารจัดการที่ดีเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมเมืองให้น่าอยู่ปลอดภัยการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองการจัดการขยะน้ำและคุณภาพอากาศที่ดีและส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในเมือง เมื่อวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2567 ณ บริเวณอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีบวงสรวงอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทรเพื่อความเป็นสิริมงคลในการจัดงานครั้งนี้ โดยได้รับเกียรติจากนายธวัชชัยรอดงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธี หลังจากการประกอบพิธีบวงสรวงแล้ว ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ เด็กเล็ก หนุ่มสาวผู้สูงอายุ ต่างสวมชุดผู้ไทย ห่มสบายแพรวากว่า 300 คน ร่วมรำบวงสรวง ถวายพระยาชัยสุนทร เจ้าเมืองคนแรก สำหรับอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร มีความสูง 175 เซนติเมตร หล่อขึ้นเมื่อวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2524 เพื่อประดิษฐานไว้ให้ชาวเมืองกาฬสินธุ์ได้สักการะบูชา จึงถือเอาวันที่ 13 กันยายนของทุกปี เป็นวันบวงสรวงอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร เมื่อวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2517 ณ วัดกลางพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงกรุณาโปรดเกล้าให้ นายสมศักดิ์ อนุราชเสนา ประจำสำนักราชวังพิเศษ ระดับ 10 เชิญผ้าไตร ชุดหนังสือธรรมนาวาวัง แผ่นธรรมนาวาวัง และสิ่งของพระราชทาน ถวายแด่พระเมธีวัชราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ เจ้าอาวาสวัดกลางพระอารามหลวง โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยนายพดุงศักดิ์อิ่มเอิบ ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ คณะสงฆ์ และประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมพิธี เชิญผ้าไตร ชุดธรรมนาวาวัง แผ่นธรรมนาวาวัง และสิ่งของพระราชทานถวายแด่พระสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2517 ณ หอประชุม ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ คณะผู้บริหาร และคณะสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมกิจกรรมวันเยาวชนแห่งชาติ จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี 2567 ภายใต้แนวคิด พลังเยาวชน ร้อยดวงใจจิตอาสา เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และเสริมสร้างการรู้เท่าทันสื่อในเด็กและเยาวชน ให้มีความรู้และทักษะเท่าทันภัย ที่มาพร้อมกับการเติบโตของโลกดิจิทัล ตลอดจนการรณรงค์ การสร้างการรับรู้วันเยาวชนแห่งชาติ และการยกย่องเชิดชูเกียรติให้แก่เยาวชนที่มีผลงานดีเด่น โดยได้รับเกียรติจากนายรุจิศักดิ์ ลังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน เมื่อวันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2567 ณ ห้องอมรินทร์ โรงแรม SD Avenue กรุงเทพมหานคร นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยพนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และสภาเด็กเยาวชน เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เข้ารับรางวัลท้องถิ่นต้นแบบส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสภาเด็กและเยาวชนประจำปี 2567 โดยกรมการปกครองท้องถิ่น ร่วมกับยูนิเซฟประเทศไทย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และมูลนิธินวัตกรรมสร้างสรรค์สังคม พร้อมเปิดตัวระบบการลงทะเบียน และฐานข้อมูลกิจการ สภาเด็กและเยาวชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเป็นต้นแบบ ด้านการมีส่วนร่วมของสภาเด็กและเยาวชน ขับเคลื่อน ยกระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้เป็นต้นแบบ ด้านการส่งเสริม การมีส่วนร่วม และขยายสู่ท้องถิ่นอื่นๆต่อไป โดยได้รับเกียรติจากนางสบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธี และมอบโล่ รางวัลท้องถิ่นต้นแบบ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสภาเด็กและเยาวชน ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับการคัดเลือกจำนวน 47 แห่ง เมื่อวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2567 ณ หอประชุมธรรมาธิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธานเปิดงานมุทิตาจิต ในโอกาสพนักงานเทศบาล พนักงานครู และลูกจ้างประจำเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เกษียณอายุราชการ ประจำปี 2567 เพื่อยกย่องเกียรติคุณ แด่ผู้เกษียณอายุราชการที่ไม่เพียงปฏิบัติราชการอย่างเต็มกำลังความสามารถ แต่ยังได้สร้างคุณงามความดีไว้ให้กับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ซึ่งในปีงบประมาณ 2567 พนักงานเทศบาล พนักงานครู ลูกจ้างประจำที่เกษียณอายุราชการจำนวน 11 ท่าน เมื่อวันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ต้อนรับคณะตรวจประเมิน รางวัลอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมยั่งยืนด้านน้ำ ประจำปี 2567 นำโดยนายวรพลจันงาม รองอธิบดีกรมส่งเสริม คุณภาพสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยอนุกรรมการการตรวจประเมิน ลงพื้นที่ตรวจประเมินผลงานเชิงประจักษ์ของเทศบาล ในการบริหารจัดการน้ำท่วมน้ำแล้ง เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง และการจัดการด้านอุทกภัย ซึ่งคณะกรรมการได้ลงเยี่ยมชมแก่งดอนกลาง พื้นที่ชุ่มน้ำ แหล่งเรียนรู้ระบบนิเวศ และสำรองน้ำของเมือง เยี่ยมชมการบริหารจัดการน้ำของเทศบาลอาทิ ประตูระบายน้ำ แก่งดอนกลาง หนองเบนหนองอีคูน ฝายป้องกันน้ำท่วม และพื้นที่แก้มลิง และระบบบำบัดน้ำเสีย เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์บริหารจัดการร่วมกับองค์การจัดการน้ำเสีย เมื่อวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2567 ณ พิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์หอศิลป์กาฬสินธุ์ นายนพสิทธิ์กุลเจริญวิรัตน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เทศบาล พนักงานเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชน ร่วมเป็นเกียรติ พิธีเปิดนิทรรศการ Social Service Artist โดยสมาคมศิลปินอีสาน ภายใต้การขับเคลื่อน การดำเนินงานพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เพื่อนำผลงานสร้างสรรค์ ประมูลหารายได้ เป็นการสนับสนุนการศึกษานิสิต นักศึกษา 15 สถาบันในภาคอีสาน และส่งเสริมการบริการพิพิธภัณฑ์หอศิลป์กาฬสินธุ์ในการสมทบซื้อรถรางนำเที่ยวในบริเวณแหล่งชุมชน ในตัวเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และเป็นการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยว แหล่งเรียนรู้ในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เพื่อพัฒนาต่อยอด ยกระดับพัฒนาพิพิธภัณฑ์หอศิลป์ ยกระดับพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นรวม ทั้งการเรียนรู้ในมิติ ศิลปะวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และเป็นศูนย์กลางเรียนรู้เขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์สำหรับทุกช่วงวัย โดยมีนายสันติจตุพันธ์ นายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดกิจกรรม นายจารุวัฒน์บุญเพิ่มนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์เข้าร่วมการประชุมมหกรรมโลกอัจฉริยะปี 2024 ในเมืองหางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ 24 ถึง 29 กันยายน ซึ่งเป็นเวทีสำคัญระดับโลกที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญนักลงทุน และ ผู้บริหารจากเมืองต่างๆทั่วโลกมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และประสบการณ์ ด้านการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ และรับเกียรติเป็นวิทยากรพิเศษ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ และความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ โดยนำเสนอเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่อย่างชาญฉลาด มีวิสัยทัศน์ มุ่งสู่การเป็นเมืองอุดมสุข โดยเน้นการพัฒนา3หลัก ด้านสังคม ด้านชุมชนกรุณา ด้านเศรษฐกิจ ด้วยการลดปัญหาความยากจน และด้านสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ด้วยการบริหารจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เป็นเมืองน่าอยู่ น่าท่องเที่ยว น่าลงทุน และน่าศึกษาในอนาคต เมื่อวันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมสมพมิตรศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ดร.ศิรินันท์ หล่อตระกูล รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารพนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ มอบเกียรติบัตร เชิดชูเกียรติองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน จังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2567 จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ สร้างขวัญกำลังใจ และเป็นต้นแบบของการทำคุณงามความดี เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไป โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานมอบเกียรติบัตรเชิดชูครั้งนี้